สวัสดีครับ สามารถครับ จากเพจที่ดินแบ่งขายดินดีที่สวยทำเลทอง วันนี้พาเพื่อนๆมาชมที่ดินภายในโครงการสวนเกษตรบุญจองนะครับ เลียบคลอง10หนองเสือปทุมธานีนะครับ ขนาดพื้นที่ของเรา แปลงแรกนะครับ เราขายสดครับ ขนาดพื้นที่ 833 ตารางวา เราขายอยู่ที่ตารางวาละ 2,200 บาทครับ ขายสดนะครับ ส่วนแปลงข้างหลังนะครับ ขนาดพื้นที่ 902 ตารางวา เราขายสดผ่อนนะครับ ในราคาเดียวกันนะครับ ตารางวาละ 2,200 บาทนะครับ ขอยืนยันราคานี้นะครับ ได้ถึงวันนี้เท่านั้นนะครับ 2,200 บาท พรุ่งนี้ขอปรับราคาขึ้นเป็น 2,700 บาทนะครับ นี่นะครับ สวนเกษตรบุญจองด้านหลังของเราติดคลองนะครับ มีคลองส่งน้ำให้ใช้ในการเกษตรนะครับ พื้นที่สวยงามนะครับ ด้านหลังของแปลงฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนเช่นกันครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนเข้าออกจาก เลียบคลอง10เข้ามานะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ หรือท่านลูกค้าท่านใดที่สนใจวันนี้นะครับ ในราคาเดิม 2,200 บาท รีบติดต่อกันเข้ามานะครับ ติดต่อที่เบอร์ 0878079350 นะครับ ติดต่อคุณสามารถนะครับ นี่นะครับ บริเวณแปลงของเรา แปลงนี้คือแปลง B2 นะครับ ขนาดพื้นที่ 833 ตารางวา เราขายอยู่ที่ตารางวาละ 2,200 บาทนะครับ แปลงนี้เราเน้นขายสดนะครับ ส่วนแปลงด้านหลังของเราขนาดพื้นที่ 902 ตารางวานะครับ เราก็ขายอยู่ที่ตารางวาละ 2,200 เช่นกัน เน้นสดผ่อนได้นะครับ ทุกเงื่อนไขนะครับ แปลงที่ B2 ครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมแปลงด้านหลังนะครับ เชิญชมครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศด้านข้างของแปลงนะครับ แปลง B2 นะครับ นี่นะครับ จากถนนเข้ามา แปลง D2 แปลง D1 ก็จะมี คลองนะครับ มีน้ำให้ใช้ในการเกษตรนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนนะครับ เลียบคลองก็สามารถ เดินทางเข้าออกได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ภายในพื้นที่ของB2 นะครับ 833 ตารางวา เหมาะกับการทำเกษตรนะครับ หรือทำฟาร์มนะครับ นี่เลย ทำฟาร์มเลี้ยง เพาะเห็ดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะปลูกผักออร์แกนิก ทำฟาร์ม เกษตรอินทรีย์อย่างนี้ก็ได้นะครับสวนเกษตรการเรียนรู้ได้หมดนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับหรือท่านลูกค้าท่านใดสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับภายในวันนี้ราคาคงเดิมอยู่ที่ 2,200 บาทนะครับหลังจากพรุ่งนี้ไปขอปรับราคาขึ้นเป็นราคา 2,700 บาทต่อตารางวานะครับ รีบๆตัดสินใจนะครับติดต่อคุณสามารถนะครับ 0878079350นี่นะครับเป็นบรรยากาศด้านหลังของแปลง B1 B2 นะครับ นี่นะครับมีร่องน้ำ มีร่องรางน้ำนะครับ มีน้ำใช้ในการเกษตรได้นะครับ สวยงามทั้งสองแปลงนะครับ B1 B2 B1 ขนาดพื้นที่902ตารางวานะครับขายอยู่ที่ตารางวาละ 2,200 บาทนะครับภายในวันนี้ครับ พรุ่งนี้ขอปรับราคาขึ้นเป็น 2,700 บาทนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆหรือท่านลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจให้รีบติดต่อจับจองกันก่อนเลยนะครับวันนี้ก่อนที่ราคาจะปรับขึ้น ติดต่อที่เบอร์ 0878079350 นะครับติดต่อคุณสามารถนะครับ สวัสดีครับ